เราไม่ได้สูดอากาศที่สบายอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะ ไม่รู้อากาศดีที่สุดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดีกว่าที่กรุงเทพแน่ๆโอ้โหรู้สึกไปสูดตอนรถมาด้วย <laughs> รู้สึกไม่สบายใจทุกทีเวลาขึ้นสะพานนี้ให้ตายอ่ะ ดูท่าเต้นท่าเต้น
10ท่าไหม10ท่าไป1 2 3 4 5
6 7 8 9 10ใครเขาคิดวะ สบายเพิ่งออกมาจากร้านนวดของข้าว <laughs> มันสวยอะน่าเข้าไหม
ถ่าย ไว้ไหมชิวเลยเนี่ย
โอ้ไม่สบายเหนื่อยทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่ฮารุโหดต่อร่างกาย
ล่อแร่ล่อแร่
ล่อแร่มากครับผมวันนี้เรื่องจากว่าสุขภาพไม่ดีครับที่กรุงเทพก็อากาศเลวๆนะครับยังไม่หายเลยนะทุกวันนี้ก็แบบว่าผมป่วยไป 2-3 รอบอะตั้งแต่มีฝุ่นเยอะๆโหแม่งโหดจริงมาที่นครนะครับเขาก็เลยบอกว่าพี่ลองไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งไหมเขาคีรีวงศ์เขาบอกว่าพี่ลองไปสักครั้งหนึ่ง
เขาไม่ได้บอกมาเห็นป้ายที่โรงแรม
เออใช่ <laughs> ก็ถ้าทุกคนนะนอกจากว่าไปไหว้พระเขาก็บอกว่าไปที่เป็นเขาเหลือเขื่อน
หมู่บ้านเขาคีรีวงศ์
หมู่บ้านเขาคีรีวงศ์นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปสูดบรรยากาศกันนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับมันก็ดีต่อใจ แต่ว่าดีต่อใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เพลงของใครวะ
ออร์แกนิก
<laughs> ลา
แต่ไม่ค่อยได้ฟังหรอก
ยังนึกออกเลยแล้วบอกไม่ค่อยได้ฟัง <laughs> ครับเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันนะครับวันนี้ไปเที่ยวกันนิดหน่อยนครเนี่ยในความทรงจำผม20 ปีเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีแบบเดิมแล้วจำอะไรไม่ได้เลยไม่มีเขาไม่มีคล้ายเลยไม่มีเขาเราก็เหงาอ่ะ
ว้ายไปดีกว่า
แดดดีที่สุดในประเทศไทยคีรีวงศ์ <laughs> โอ้โหสวยมากแล้วพี่คิดดูถ้าคนนอนที่เนี่ย
คราวหน้านะ
เขาหน้าเขาไปเที่ยวไหนกันอ่ะถามป้าด้วยเนี่ยเขาไปเที่ยวไหนกันป้า ตรงไหนครับ
อ๋อนู่น
ตรงเข้าไปอีกใช่ไหมครับ เดินเอาได้ครับแหม เริ่มต้นไม่ถูกเลยครับเขาบอกว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับอันนี้หมู่บ้านในหุบเขาจริงเลยเนาะกินกะเพราไหม
โหมัน ใช่
<laughs> มาหุบเขา
ยังอิ่ม
มาหุบเขากินกะเพราแม่งเลยโหนี่ลำธารชิวๆยังสวยเลยนะพี่นะ
กินกะเพรา เดี๋ยวขอสัก10แอคไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณมากไง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครเขาคิดวะ <laughs> นี่อันนี้ใครเขาคิดมาวะ
เราเพิ่งได้เมื่อกี้เอง
ไม่รู้อากาศดีที่สุดหรือเปล่านะครับแต่ว่าดีกว่าที่กรุงเทพแน่ๆโอ้โหรู้สึกไปสูดตอนรถมาด้วย <laughs> ไม่ต่างเลยจากกรุงเทพเลยเมื่อกี้
ขายท่อวะ
<laughs> อย่างนั้นนะความเข้าใจผมคือต้องกระบะนะ <laughs> เอาอยู่วะ แล้วพอสะพานเป็นทางตรงเขาได้เกียร์หนึ่งไงใส่เต็มที่เลยปลอดภัยแล้วมาที่นี่เขตอภัยทาน
อ๋อเขาไม่ฆ่าสัตว์แล้ว
ใช่ รถนี่ไปไหนครับลุง
รถไปหน้าคนลูกไปหน้าคนลูก
อ๋อไปนครเลยอ๋อเข้านครอันนี้เขาส่วนใหญ่ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
ไปตาม เดี๋ยวช่องลูก
เดินไปตามทางเหรอ
คลึงเนี่ยผ่านแคว้นเนอะขบวนเนอะ
อ๋อสะพานแขวนอยู่นู้น
<laughs> นี่ไม่ใช่ถือชุดเตี๋ยวเตี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอโอ้โหคุณก็มาสะพานแขวนคุณเดินสะพานปูนโอ้ยบ้า
วางแผนอยู่ไหนลุง
ขึ้นไปทางนี้ลูกเจ้าช่องลูกคลึง
อ๋อ
โอ้มาผิดสะพาน <laughs> มาผิดที่
น้ำตกมีน้ำไหมลุงตอนนี้
มีลูกขึ้นอะไรก็ลองขึ้นไปเลยนะตาบน
ลองขึ้นไปดูผมมาจากกรุงเทพแล้วก็ไม่เคยมาบอกว่าที่นี่อากาศดีที่สุดจริงป่ะลุง <laughs> ลุงลองไปอยู่กรุงเทพสัก2 วันไหม
ลองดูไหมลุง
ฝุ่นแม่งขึ้นมายันคอลุง
อะไรขึ้นไปบนนู่นลูก
ครับ
อันนี้เดินลงไปได้ไหมลุง
ลงไปได้ลูกกันลงไปปลาลูก
โอ้ยได้แล้วลุงบอกลงได้ใครห้ามมาพ้องห้ามไหมเหรอ <laughs> อุ้ยแล้วน้ำสุดยอดนะปลาเต็มเลยอะพี่นี่เดี๋ยวผมทำฉมวกแล้วแทงเลยไหมแล้วกินสดไหม ตำรวจนี่ต้องมาดูนะรถจบประกอบปะเนี่ยนี่อินวอยรถจบประกอบปะเนี่ยคุณก่อนที่เราจะไปสะพานแขวนนะครับเดี๋ยวเรามาลงมาดูตรวจสอบสักนิดนึง
ค่าน้ำไหมค่าน้ำว่ามันเท่าไหร่ชิม
ค่าน้ำน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> ค่าน้ำมันเนี่ยค่าไฟน่าจะท่วม <laughs> สุดยอดสวยมาก
เฮ้ยปลาอย่างเยอะอะดู
ถ้าไม่มีสติผมบอกเลยว่านอกจากฟั่มแล้วคุณขาอาจจะหักได้นะเฮ้ยพี่เท่ากับอันนี้คือหินที่อยู่ใต้น้ำถูกป่ะเพราะว่าน้ำมันแห้งนี่
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวมองไปรอบๆว่า
โอ้โหสวยมาก
เขาหมด
สวยมากเลยนะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะครับที่โบยบินอยู่
ไม่ได้อะไรเลย
ตัวใหญ่มากเลยเนาะเหมือนมีปลานิลด้วยนะพี่รูปร่างมันคล้ายๆอ่ะเหมือนผมเคยกินอ่ะ <laughs> รูปร่างคล้ายๆเลยอ่ะตอนนี้เริ่มแล้วฮะเริ่มร้อนคอแล้วครับผมชอบมากน้ำใสมากนี่นะอันนี้น่าจะเป็นแบบฝายเพื่อกั้นน้ำเขาไม่ให้แรงนะแล้วปลาเยอะมากตรงนี้โหใสมาก
เฉยๆไม่รู้ว่าปีนี้อาจจะแล้งนะน้ำแห้งหมดเลยนะ
เนาะเรามาตรวจสอบนิดนึงว่าอันนี้คืออะไรครับ
ของเขาอะเฮ้ย
อ๋อพี่อาหารปลาผมถึงว่าทำไมปลาอยู่นี้ถ้าธรรมชาติของพวกนี้พี่อาหารเยอะๆมันจะไปอยู่นั้นไงแต่คนขายไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เขามีกระปุกไว้หยอดตังค์ไม่เห็นเหรอ
20 20ไป
ผมหยอดแล้วนะครับ
ผมหยอดแล้ว20 บาท
เอ้ยหรือว่าอาหารนก
แม่พอมึงพูดแล้วกูชะงักเลยเหลืออาหารนกวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วฮุบแล้วฮุบแล้ว โอ้ยแล้วกูจะโยนโกโปรไว้ตรงนี้ทำไม หรือว่ามันไม่เข้ามาใกล้วะ นั่นไง มาอยู่
อ๋อนี่ของพี่เขา
ผมหยอดตังค์มาแล้วนะครับ
อันนี้มันปลาอะไรครับปลาพวงอ๋อ
ถ้าน้ำตกไปไกลไหมครับ
เฮ้ยพี่เริ่มมาแล้วพี่
นี่ไงอันนี้ได้แน่ เฮ้ยมันรู้มันมาอยู่ เอาแล้วตีมีตีละมีตีละ ก็เต็มมันไม่กลัวคนเว้ยแต่พอมันเห็นมันเข้ามาแล้วนกพิราบบอกฉันก็กินเป็น
นกพิราบบอกฉันก็มีหัวใจ <laughs> ไปพี่แล้วเดี๋ยวเราไปสะพานแขวนกันลองดูว่ามีอะไรครับสภาพอากาศโดยรอบเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหแม่งเราไม่ได้สูดอากาศที่สบายอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะไปเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่าไหมมันจะเป็นแบบได้ feel พี่เลแมคโดนัลล์พี่สิงห์วรรณสิงห์เดี๋ยวพอเดินไปกิโลนึงเที่ยวก็นั่งรถดีกว่า <laughs> ไหวไหมถ้าเดินไหวไหม
แม่ออกตัว
<laughs> เดินมาได้ประมาณ300 เมตรนะครับก็เลยตัดสินใจว่าขับรถไปนะครับ <laughs> เดินมาไม่ถึงกิโลเลยเดินน้อยจัง
ว่าน้อยจัง เดินมันน้อย น้อยจัง
<laughs> จบละการเป็น tourist ของผม <laughs> ขับรถไปดีกว่า มาแล้วครับเรามาถึงที่เขาบอกว่าเป็นที่เที่ยวนะครับจุดเช็คอินที่นี่นะครับสะพานแขวนลวดสตริงนะครับถือว่าอยู่ในหุบเขาจริงๆนะครับ feel เหมือนอยู่ที่ปายทำเป็นเล่นนี่ฮิปเตอร์จัดเหมือนกันนะตรงเนี้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราน่าจะมาพักผ่อนกันที่นี่นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ
ถ้าออกตัวว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยน่าจะอีกนาน
<laughs>
เนี่ยสวยดิ
สวยมากเลย
ดูมองไป feel นู้น
คุณดูผมเนี่ยทำ music แบบ
เวลาโดนผู้หญิงทิ้งอะทำท่าไหน
เสียใจเหลือเหลือเมื่อเธอไม่เผื่อให้เอาไว้แต่กูจะร้องถูกสักเพลงนึงไม่ได้เลยวะ <laughs> ยืนมาตรงนี้ประมาณ1 นาทีกำลังคิดว่าอะไรรู้ป่ะถ้าจะยืนอยู่แล้วเสือกมีใครพูดมาแล้วมึงเอ้ย <laughs> แล้วมีใครพูดมาแล้วเสือกกระโดดลงไปด้วยแล้วมึงเอ้ยแจ็คพอต2 รอบเลยทีนี้ <laughs> เฮ้ยพี่ว่าหักไหมสูงขนาดนี้ถ้าไม่ใช่นักวิ่งฟรีสไตล์ผมบอกเลยว่า
โอ้โห ผม ว่าอยู่เซนโบก็หัก
<laughs> เราต้องเดินไปทางไหนวะพี่ <laughs> ลูกชักเป็นไงอะพี่ลองดูไหม
จริงๆเราต้องเข้าตรงนี้
ลูกชก <laughs> โอ้โหลูกชักโอ้โห
โอ้โหลูกชัก
อ่านยังไงวะเนี่ยลูกชกอ๋อ
อ๋อเป็นรอยแก้ว
รสชาติเป็นยังไงครับ
รู้แล้วมันหวาน
มันเป็นของป่าเหรอครับ
ครับผมอยู่ในป่าแก้วรอยแก้วเนี่ยมันเป็น
อ๋อเอาครับ มีขายเดียวที่นี่ครับ เท่านั้น ในประเทศไทยไม่มีแล้ว
<laughs> รู้เหมือนกัน
เพราะว่า
มันเป็นของป่าที่นี่
ของป่าเนี่ยกินเลยไหมวัดถือไปก่อน
กินเลยกินเลยคนเที่ยวเยอะไหมครับคุณลุง
ไม่ค่อยมี
ช่วงนี้เยอะไหมหรือน้อย
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แต่เยอะนะ
เมื่อก่อนมันเยอะ
คุณดูเสียงผม
รักษาโรคเบาหวานด้วย
จะกินใบหวานเลยนะคุณลุง <laughs> ไม่มีช้อนแล้วเอาลูกนี้แหละ
ช้อนมันหมด
อ๋อ
มันหอม
รู้ละถ้าคนไม่เคยกินนะผมบอกได้เลยว่าเหมือนลูกชิด
ที่ดีๆอะ
นี่มันลูกแก้ว <laughs> ลูกชิดเลยอ่ะแต่ว่าทางใต้เป็นลูกชกมันจะเป็นเหมือนแบบญาติกันคือแม่งแบบรสชาติเดียวกันเป๊ะเลยอ่ะผม
หอม
อืม
ครับคุณลุงส่วนใหญ่เขาเดินไปที่ตรงไหนครับเนี่ย
นั่นไง
เดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เดินไปได้ขวางนี่ก็เดิน
อ๋อไปสวนรีสอร์ทข้างในเดี๋ยวเราเดินสะพาน
เดินสะพานก่อน <laughs> ไอ้นกกรงหัวจุกที่ทางใต้ก็จะเลี้ยงกันแล้วก็แข่งกันเวลามันขัน
เขาเรียกมันร้องมาขันไก่อะ
มันร้อง ขันมันไก่ใช่
กินได้ไหมนกกรงหัวจุก
จะกินนกกรงหัวจุกกันเหรอนี่เขาขายเอาไว้แข่งกันนะลูกเอ้ยคุณนี่กินอะไรไปเรื่อยเปื่อย
อยากกระโดดสะพานลองไหม
อุ้ยตื้นขนาดนี้ก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้นะ <laughs> ก็ไม่ต่างจากตรงนู้นนะผมบอกก่อนนะแล้วหักแบบชื้นๆอ่ะโอ้โห
หัก 10 ท่าไหม10 ท่าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โหหมดท่าง่ายมากเลย
แม่รู้สึกไม่สบายใจทุกทีเวลาขึ้นสะพานนี้ให้ตายอ่ะ
อย่าเขย่านะ
ใครเขย่าตีขาแตกโอ้ยดูป้าเขา
สบาย ไม่เขาเดินตรงเชือกสลิงเลยป้าบอกถ้ากลัวก็เดินอย่างงี้นี่
สบายเลย แกล้งเขาปะเนี่ย
แกล้งบ้าเลย
นี่ตอนรอบเบียร์สักแก้วเดินไหวไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยครับคุณลุง
ไม่ใช่ไม่สักกินเลยล่ะไหวไหม
อ๋อถ้ากินแล้วก็คงอยู่ข้างล่างแล้วครับตอนนี้ตรงนั้นนะครับผมโอ้โห
มาจากไหนกันเนี่ย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพครับ
นั่นเหรอไปแล้วนี่
เรียบร้อยครับวันแรกไปไหว้ตาไข่วันที่สองก็มาไหว้พระธาตุเดี๋ยววันนี้เย็นๆมืดๆกลับแล้วครับ
ไปแล้ว อ๋อจะตั้งผ่าน
มา3 วันแล้วครับ
มา3 วันครับ
โอ้เที่ยวกันจังมาหลายคนสิ
เนี่ย2 คนเนี่ยครับ
อ๋อมารถไหนกันล่ะ
2 คนผมนั่งเครื่องมาครับ
เอาแล้วกลับจากไหนกลับนครจากท่านครเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ไปลงดอนเมืองกรุงเทพ
ใช่ครับ
โอเคหมดเรื่องหมดราวเลยนะ
ครับ หมดเรื่องครับ
ต้องนั่งหลังเข็บหลังแข็งนะ
เมื่อก่อนอยู่ที่นี่ครับยายเขาอยู่ที่นี่
อ๋อบ้านยายอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับอยู่ในตัวเมืองนครยาย20 กว่าปี
ไปแล้วไปถูกไหมเนี่ยบ้านยาย
หาไม่เจอแล้วมันเหมือนแบบเปลี่ยนไปหมดแล้วตอนแรกผมก็ไม่รู้เห็นคนในตัวเมืองเขาบอกมาเที่ยวนี่
เออ
อากาศดี
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
เอาเหรอครับ
อันนี้ยังเงียบอยู่นี่เงียบนี่มันธรรมดาเงียบแต่ก็พักนี้น้ำไม่เยอะครับคนก็ไม่มาก
เงียบอย่างเงี้ยดี
น้ำมันแรงนะปีนี้
น้ำมันแรงทีนี้ปีนี้มันแรงมันดูน้อยวะ
น้ำมันน้อยไปเมื่อกี้ลุงบอกมีที่เดียวในประเทศไทยอ๋อตรงนี้ก็มี
ลูกจากก็ของป่า
ใช่พี่ลูกชิดเลยพวกนี้ของป่าหมดเลยทาซานนี่ของป่านะดูทาซานกับฤาษีของป่านะ
กะเพรา ของป่ากินได้ไหม
หากินยากครับบอก
ฤาษีเนี่ยหากินยาก
หากินยาก
กินพวกเสือโคร่งไปก่อนไหมฤาษีหากินยาก
เอ้าแล้วแต่นะตัดทั้งหัวนะคุณตามเสือดำไปหรอก แล้วอ้วนๆเหมือนกันด้วยไม่รู้ว่าจับใครเลยทีนี้
อย่าจับผมเลย
เดี๋ยวท่าเต้นท่าเต้น ประมาณนี้อยากลึกกว่านี้ก็คงต้องอยู่หลายวันถือว่าคอมพลีทแล้วได้มาเจอบรรยากาศคร่าวๆ
มาเอง แต่ว่า confirm เลยอากาศดีจริง ต้อง confirm
สังเกตไหมแล้วป่าก็เป็นกลิ่นกะเพราด้วยนะใช่ไหม
เออใช่
อ๋อรู้ละกลิ่น
อ๋อไม่ใช่
นี่กะเพราไข่ดาวปลาหมึก
ร้านเบียนชม
นึกว่ามาจากป่าเลย ที่นี่เหมือนยังจะเป็นธรรมชาติเยอะอยู่ร้านค้าน้อยอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากเฮ้ยพี่สังเกตไหมว่าขามาเราเจอขนมจีนป้าเขียวทุกคนบอกว่าขนมจีนป้าเขียวคือ
ล้นมา
the best
ขนมจีนป้าเขียวเขาว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดียวของนครที่ยังอยู่อ่ะตอนเด็กๆมึงได้ยินป้าเขียวนี่ไหม
ของเส้นนี้ นี่นะป้าขาวป้าเขียวไม่มี <laughs> คือแบบจะไม่ได้ยินอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหมพี่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่เที่ยวประมาณนี้แหละ
ไหนขอแบบ MV ฮิปฮอปหน่อย ไอ้เหี้ยเหมือนท่ามึงไม่ใช่ฮิปฮอป
เหมือนกูไม่ได้เกิดพวกซานดิเอโก้แล้วเนี่ยดีทรอยต์ เหมือนกูเกิดสวนหลวงอะท่ากูอะมีอีกหนึ่งอย่างที่ชุมชนคีรีวงศ์ฝากไว้สักนิดนึงนะครับเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีที่ทิ้งขยะนะครับกรุณานำขยะของท่านกลับไปด้วยนะครับมาปาร์ตี้กันมาเที่ยวกันนะครับอย่าแอบทิ้ง
ป้ายชัดเจนอยู่ แล้วคนมันก็ทิ้งตรงป้ายนะดูดิ
ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนขนมจีนป้าเขียวนะครับดูว่าขนมจีนป้าเขียวที่เขาล่ำลือเนี่ยอร่อยไหมนะครับ
แต่คุณ confirm นะว่าเด็ดแน่นอน
ไม่ confirm อะไรเลยเขาบอกมาเฉย <laughs> เขาบอกว่าอร่อยขนมจีนป้าเขียวครับทางขึ้นคีรีวงศ์นะครับแนะนำว่าถ้าอยากสูดอากาศนอนเงียบๆคีรีวงศ์โคตร
จบ
work ตอนนี้เราปักหมุดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะกลับมาพักผ่อนที่นี่กันนะครับ
ถอยหน้า มาใครวะ
มากับมึงอ่ะ <laughs> หาขนมจีนกินดีกว่าครับผมไปกลับรถไปที่เดิมครับตอนนี้กำลังไปขนมจีนป้าเขียวนะครับจะถึงขนมจีนป้าเขียวแล้วนะครับร้านขนมจีนป้าเขียวนั่นไงพี่
700 เมตร
นี่ไง
เอาเลยเอาเลย
ทางก็ปกตินะเป็นเหี้ยอะไรวะ <laughs> มันขนมจีนป้าเขียวลึกจัง <laughs> เข้ามาในป่าเลยเหรอพี่มันลึกมากเลยนะมันใช่เหรอวะป้าเขียวเดียวกันไหมวะนี่ขนมจีนป้าเขียว
นี่เดี๋ยวนี่ ของลึกนะของลึกนะ
ขนมจีนป้าเขียวของแรของลึก
โอ้ยนี่ไงโอ้ยคนเยอะ
เฮ้ยคนเยอะเลยไปที่ของแรนี่
เอ้ยใช่ละของจริง
ของจริง แสดงว่าถ้าที่จอดเยอะขนาดนี้แสดงว่าคนต้องเยอะมากนี่เป็นน้ำจากภูเขาเลยนะครับ
ท่อแตกนี่ตรงเนี้ย
เขาซักผ้าแล้วท่อแตก
เหม็นหึงเลย
โอ้ใช่เลยกลิ่นนี้ ผมบอกเลยโอ้โห number two อย่างต่ำต้องสองนะ
ครับ
แล้วผมกินประคองมาแล้วด้วยเมื่อเช้าอะ breakfast อะ
เบรกฟาสต์
breakfast อะเปิดคอมารับน้ำหวานก่อน
นี่น้ำอะไรครับลุง
น้ำมะพร้าวครับ
มะพร้าว
เหมือนนักร้องมันต้องเปิดร่องเสียงมันเปิดร่องคอนะรับขนมจีนนะครับ
มีมากี่คนนะลูก
สองคนนะครับ
สองครับ
ครึ่งโลพอ
โล กินขนมจีนเป็นโลนะคุณพวกเราไม่ธรรมดานะ
อันนี้ป้าเขียวเลยครับ
ค่ะป้าเขียวลูกป้าเขียว
นี่ตัวจริง
นี่แหละครับป้าเขียว
นี่ครึ่งโล
มังคุดกวนก็มีลูก
โอ้โห
เนี่ยลูกครึ่งโล
ถ้าน้ำยาอร่อยยังไงก็ไม่เหลือ
ไก่ทอดนะป้า
อร่อยค่ะน้ำยาก็อร่อยเขาซื้อขึ้นเครื่องเยอะแล้วเดียว
อร่อยไหม
เท่าไหร่ครับจ่ายเลยหรือว่า
จ่ายเลย75 บาทลูก
จ่ายเลยแล้วน้ำยาตักฟรี
ผักโหนก็ไม่จ่ายน้ำดื่มก็ไม่จ่ายอยู่ใน75 บาท
อ๋อ 75 บาทหมดแล้วจบเลยเหมาจ่ายเหมือน
จบเลย
Netflix อะ
จะเช็ดตัวก่อนก็เช็ด200
โอ้โหแพงกว่าขนมจีน
แพงนะ
เป็นน้ำกระเจี๊ยบก็มีนะคะ
ผักอันเนี้ยเราจะเจอทุกที่เลยนะเอาโอเลี้ยงครับอันนี้ผักเลย
กระเจี๊ยบ โอเลี้ยงยอดจิกค่ะ
แล้วเป็นแบบน้ำยา4แบบอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าไตปลา75 บาทเท่านั้นนะครับ
อยู่ในนี้หมดแล้ว75 บาท
แต่ป้าใจดีนะร้านนี้นะดูครับ แหมผมบอกเลยว่าผมคลั่งมากไอเนี้ย
อ๋อผักต้มกะทิ
โอ้โหมาที่นี่มึงต้องกินอะไรที่ต้มกะทินะคลั่งขนาดแบบว่าให้แม่ทำต้มกะทิแล้วกินกับข้าวอ่ะชอบจัดเลย
คือมันหอมนะ
ผมขอกินน้ำยากะทิแล้วกันโอ้โห อร่อย ยังไม่ได้กินนี่
<laughs>
<laughs> นี่ครับเพื่อนๆเขาบอกว่ามี rare item เด็ดดอกอัญชันสดๆไม่เคยกินเหมือนกันแล้วเขาบอกให้จิ้มกับอันนี้
ไม่เคยกิน
มาต่างที่ต่างถิ่นเขาบอกว่ากินอันนี้กันนะกินอันนี้ก็ลองดู ผมถ่ายเลยให้พี่ลองกิน
อุ้ย
ดีนะ ดีนะ
ขออีกอัน <laughs> น้ำปลาที่ราดปลาน้ำปลาพริกหอมแดงอ่ะ
เออใช่ใช่มันเมื่อก่อนก็นี่นะเขาทาที่กันนะอาจารย์ทาคิ้วอ่ะที่ทาจรทาคิ้วให้เด็กอ่ะต้องรู้นะเวลาคุณจะมีลูกอ่ะไปไข่ไว้ที่ไหนต้องรู้นะทาทั้งตัวขนนั่นขึ้นทั้งตัวเลย
จอนอ่ะ
อ่ะคุณดู
จบไหม
ตรงๆนะเหมือนจังหวัดเนี้ยอย่างที่ผมบอกอะใครอยากเปิดร้านอาหารเหมือนต้องทำ
มาศึกษาที่นี่
แม่งเป็นจังหวัดที่รสชาติมือดีมากอะพี่เพราะว่าที่รสชาติมือดีอาจจะเป็นเพราะว่าภาคนี้กินรสชาติแบบนี้คนที่ทำอาหารอ่ะก็เลยจะทำรสมือนี้คล้ายๆกันต่างกันแค่นิดเดียวส่วนทางภาคอื่นอ่ะก็จะต่างออกไปในรูปแบบของที่ตัวเองอยู่แต่ตามพื้นที่พื้นถิ่นส่วนกรุงเทพเนี่ยจะมั่วๆหน่อยเพราะว่าเข้ามากันเยอะไงคนมารวมกันมันเลยแบบว่าเพี้ยนบ้างอะไรบ้างเนี้ยที่คนเขาบอกกันอ่ะแต่เนี้ยดีเลยปิดทริปวันนี้ก่อนกลับได้ดีมากเลยอ่ะไปสูดอากาศที่คีรีวงศ์สวยๆวันสุดท้ายแล้วเพิ่งมาหายป่วย
อืม อ๋อ ไม่จะไม่อร่อยละ อืม คน ร้าน
โอ้ย
<laughs>
สุดท้ายปุ๊บมาหาขนมจีนป้าเขียวแล้วอร่อยมากขอบคุณทุกคนที่มาทักทายเราเลยนะ
เออ
แล้วก็มีน้องอยู่คนนึงขับรถมาจากสุราษฎร์เพื่อมาคุยเล่นกับพวกเรามาเจอพวกเรา
ขี่แล้วขี่มอไซค์นะไม่ได้ขับรถ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ใช่
70 โลบอก
ใช่น่ารักมากคือมันมีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกอะเติมเต็มอะนะพี่นะ
อืม เออ
มันเติมเต็มเราอะให้กำลังใจเราอะขอบคุณมากครับที่เดินมาทักทายกันนะพี่นะ
จบไหม
มันปูยอดมันปูคุณต้องกินอันนี้แหละยอดมันปู ตายตายตาย
เขาบอกว่าถ้าขนมจีนดีเนี่ยกินกับน้ำปลาจบ
น้ำปลา อ่ะลองดู อ่ะพี่อ้นกินกับยอดมันปู
หอม
ดีเลยอ่ะ
อืม
อยู่ตรงไหนเนี่ยทางมาคีรีวงศ์
ใช่มันจะมีซอยเล็กๆแต่
ซอยหนึ่งที่เขียนขนมจีนป้าเขียวตัวเล็กๆเลยนะตัวเล็กๆเลยนะ
โอ้ยผมนี่
คงเหรอสงสัยเด็ดผิดต้น <laughs> โทษที
แต่มันมีกลิ่นของมันนะ
ใช่มันมีกลิ่นของมันคือคนใต้เนี่ยเขาจะมีหนึ่งสูตรคือกินอันนี้พี่น้ำยากะทิคู่กับน้ำพริกราดรวมกันแล้วมันจะเป็นน้ำแบบนี้ฟ้าบ
อ๋อ
อ่ะดูดิ อ่ะดูดิ
อืมหอมหอม
เห็นป่ะเห็นป่ะเป็นสูตรนี้
แล้วสูตรนี้ผมให้ผ่านนะ
อ้าวสูตรนี้
น้ำพริกด้วยต้นมันปูเยอะเลย
ใช่ช่วยเยอะเลย
โอ้เมื่อกี้กินเปล่าๆตาปิดเลย
ช่วยมากเลยนะ
อืมแต่ไม่อร่อย
แล้วก็จะมีอันนี้ที่ไว้กินขนมจีนถ้าทำความเข้าใจก็เหมือนแบบน้ำบูดู
ถ้าใครนึกไม่ออกอ่ะที่กินกับหมูสะเต๊ะอ่ะ
นั่นแหละ
อาจารย์อ่ะ
อาจารย์ไม่ใช่บูดูแต่อันเนี้ยกินกับขนมจีน
ลุยน้ำอาจารย์เลย
นั่นแหละพี่
เปรี้ยวๆตัดเลี่ยน
ใช่โหรวมๆแล้วมีเสน่ห์เลยอะ
เหลือเกิน
มันทำเสียงไม่เหมือนของจริงเลยอะไตปลา
เขาใส่แครอทหรือฟักทองวะ
น่าจะใส่แครายเข้าไปนะ <laughs> มันขนมจีนอะจะนุ่มถ้าเรากินขนมจีนปกติอะมันจะมีความรู้สึกเป็นเส้นอะ
เออ
มากกว่าใช่ป่ะนี่ครับแกงไตปลา ปลาข้นๆเห็นไหม ราดไปซิ แล้วถ้ามา2คนเนี่ยครึ่งกิโลแนะนำอยู่75 บาทรวมหมดแล้ว
น้ำยาเติมตลอด
น้ำยาเติมตลอดเวลาคล้ายๆบุฟเฟ่ คำใหญ่ๆ
ทั่วมึงชอบจริงว่ะต้นมันปูมึงกินทุกคำเลยอะ
อร่อยมากอันสุดท้ายยาป่า เข้าป่ากินของป่าคุ้นๆไหมจ้าอ้น <laughs> อัวอิงไง อมอีน้ำอ้น <laughs> สุดจริงว่ะพี่
รวมๆแล้วมีเสน่ห์ไหม
กู the best มากอ่ะเฮ้ยมันเหมือนมันเกินไปอ่ะ
แต่ไก่เขาหอมมากที่เราเดินผ่านอ่ะ
เที่ยงหมดแล้วนะไก่อ่ะ อย่าลืมขออันนี้
อันชัน
นี่จิ้มแบบนี้ครับแล้วก็ สุดยอดไง2 วันนี้ได้แล้วนะ
โอ้ถ้าคุณมีเมียที่นี่ยุ่งเลยนะ
สุดยอดโอ๊ยอะไรอ่ะ <laughs> จะบอกว่าสุดยอดอยู่พอดี
โอ้ยทำไมผักมันรกแบบนั้นนะลูก
ไม่รู้เลยครับมันเหมือนเรียงผิดป่ะครับ <laughs> ป้าบอกผักรกมากเลยอันนี้กินหรือตะกุยนะ
แมวไหมแมวไหม
หมา
โอ้ยบ้าครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ตะกุยเหมือนเดิมครับ
ลูกนาง
อันนี้ลูกนางไม่ใช่สตอ
ลูกเนียงอันนี้สตอ
ลูกเนียง อันนี้แตงกวา
มึงจะพูดทำไม และเนี้ย
ใบมะม่วง
ใบมะม่วง
มะพร้าว
อ๋อใบมะม่วงหิมพานต์
เคยเห็นแต่ลูกมันนะ
นั่นแหละยอดมันเป็นผักออกเองนำธรรมชาตินะลูกม้วนเลยจิ้มดู
อันเนี้ยครับ
นี่
ปีนึงได้กินครั้งเดียว
แม่แล้วผมไม่กินผักด้วยก็ทรมาน
มันแก้หลายเรื่องนะ
เหรอครับ
อกหักแก้ได้
เหรอโอ้
ย
แต่ไม่น่าแก้ได้เพราะเราเรื่องผู้หญิงเนี่ย
เต็ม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 ถ้าผมเต็มเต็ม เฮ้ยจิ้มหน่อยเดียวพอแล้วเอาให้อยู่เลย
ไม่เคยกินเราให้อยู่ก่อน
เป็นไง
ถ้าไม่ชินแนะนำให้กินกับแกง
อ๋อ
โหหน้าเบี้ยวเลย <laughs> หน้าปุอยู่แล้วหน้าเบี้ยวเขาเพิ่มอีกนะ <laughs> โอ้กูเมื่อกี้มียอดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ครับนี่
เอ้าไปใส่น้ำแกงไหมไม่กินสดเหรอ
อุ้ยกินไม่เป็นเลยกินไม่ได้ <laughs> ยอดมะม่วงหิมพานต์
ดีกว่าดอกเมื่อกี้ไหม
เพราะถ้าคุณกินสดๆคุณก็พับเหมือนกันอะใบเนี้ยเพราะใบนี้มันออกแบบว่ามีกลิ่นฉุนเปรี้ยวนิดๆมันจะเป็นอย่างนั้น
ไอใบนี้แหละกินที่ร้านวันแรกเลย
ใช่พี่ก็อร่อยดีผักในพื้นที่คนพื้นที่จะกินเป็นไงคนนอกพื้นที่จะแบบเต็มต่ำบอกเลยกลิ่นต่ำๆอร่อยโคตรอร่อยเลยวันนี้คุณมาใต้นี่รู้สึกไงบ้างก่อนเราจะจากลาก่อนเราจะกินอะ
ผมว่าทริปเนี้ยแม่งเพลินจัดเลยเหมือนเราพลาดเครื่องเที่ยวแรกมาที่เราตกเครื่องมาเที่ยวนี้เราดูตั้งใจมากขึ้น
แล้วพี่ไม่เคยมาด้วยนี่ใช่ไหม
ไม่เคยมาครั้งแรก The best ของผมเลยคืออาหารทุกมื้อที่นครชอบกินอาหารใต้อยู่แล้วมาเจอที่นี่แม่งใต้จริงๆที่ไม่ใช่แบบที่กินที่กรุงเทพอีกและอีกอย่างเลย
ผู้หญิงว่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยแค่เดินเฉียดร้านเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้า โอ้จะดีอยู่แล้ว
เที่ยวไหมพี่
ไม่ <laughs> เท่าไร
อันนี้เรายังมาแบบแค่หัวหัวรีบๆมานะ
หัวเดี๋ยวเรามาแบบ original ก็รอตากับยายไหม
ใช่แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมจีนป้าเขียวรู้สึกว่าทริปนี้ฟินแล้วก็มารับรู้ถึงวัฒนธรรมของคนใต้ด้วยความเชื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาไข่แล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่วัดพระธาตุอย่างที่ลุงเขาบอกว่าชาติหนึ่งถ้านับถือศาสนาพุทธก็ลองมาไหว้พระธาตุดูนะครับแล้วก็ประทับใจมากที่คีรีวงศ์สวย
อันนี้สุด
อันนี้สวยมากแล้วก็เดี๋ยวปักหมุดไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาพักกันอีก
มาใครวะมาใครวะ
นะครับ มากับมึงอะ <laughs> ปลอดภัยสุด
ดาบแบบเอาตัวรอด
<laughs> ปลอดภัยสุดแล้วก็ภาคใต้เนี่ยน่าจะเปิดเลิกได้แล้วอันนี้น่าจะเป็นจังหวัดแรกคร่าวๆสนุกดีเที่ยวตามคอมเมนต์คนก็อยากให้ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม นะ
ปิดท้ายด้วยป้าเวียงแล้วก็ขอบคุณทริปนี้ด้วยนะครับทั้งมิตรภาพผู้คนต่างๆเนอะทริปนี้เต็มอิ่มมากครับแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนดูคลิปที่สำคัญคือซื้อสินค้าเรานะครับเราได้ไปต่อนะครับกับคอนเทนต์ที่ไม่มีอะไรมาจำกัดทั้งนั้นนะครับ
เออ ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเข้าอีหลอบเดิมมันจะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้วยความช่วยเหลือทุกคนนะพี่นะ
อืม
ถือว่าไปต่อได้แล้วก็น่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆเพราะวางแผนไว้หมดแล้วจะพูดอยู่ทุกคลิปเลยก็ขอบคุณมากครับยังไงคลิปนี้ลา
กันไปด้วยขนมจีนป้าเขียวเนี่ยสุด
กันที่ ขนมจีนป้าเขียวนั่นแหละถือว่าฟินมากครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องมานะ
ใช่ครับแล้วก็
ถ้าผ่านมาตรงนี้
เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเจอที่กรุงเทพนะครับผมครับผมวันนี้ก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
กับผม
กินขนมจีนก่อน
ตึงเนวิเกเตอร์
ผมครับถึง เนรคุณนะผม <laughs> ไม่ใช่เนวิเกเตอร์
โอ้โห